สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปสอนโปรแกรม Lightroom แบบเบื้องต้นนะครับ เปิดโปรแกรมเลยนะครับ โปรแกรม Lightroom นะครับ ปัจจุบันใช้เป็นเวอร์ชันห้า นะครับ พอเข้ามาปุ๊บหน้าตาเป็นแบบนี้ ปุ่มแรกที่เราจะได้ใช้คือปุ่ม Import นะครับ คลิก Import ตรงนี้ปุ๊บ ก็จะเป็นการไป หารูป หาโฟลเดอร์ที่เราจะใช้ทำงาน ยกตัวอย่างเช่น ตอนนี้เราเก็บไว้ที่ผมทำไว้ที่โฟลเดอร์ชื่อ Training นะครับ หน้า Desktop ของผมนะครับ แบบนี้นะฮะ ปรากฏว่ารูปขึ้นมาแบบนี้ ถ้าเราจะเลือกเป็นบางรูปนะครับ ให้ uncheck all ไปก่อนนะครับ แล้วค่อยไปติ๊กถูกทีละรูปทีละรูป เท่าที่เราอยากใช้ แต่ในที่นี้เราต้องการใช้ทุกรูป เราสามารถคลิก check all ได้เลยนะครับ check all เหมือนเดิม แล้วก็มาคลิก import ตรงนี้นะครับ ก็คือเป็นการนำรูปมาใช้ทำงานนะครับ import มาปุ๊บ มันจะมาที่แท็บ Library นะครับ ส่วนที่เราจะได้ใช้บ่อยๆนะครับ ก็คือแท็บ Library กับ Develop ส่วนพวก Map Book Slideshow Print Web อะไรพวกนี้ลองไปศึกษาที่หลังดู ส่วนมากผมจะใช้ Library กับ Develop สองตัวแค่นี้นะครับ ในเบื้องต้น Library ก็คงไม่มีอะไรนะครับ คงไม่ได้ปรับแต่งอะไร ไปที่ Develop เลยละกัน พอเข้าไปที่ Develop แล้วเนี่ย สังเกตว่าเครื่องมือ Panel เนี่ยมันจะเปลี่ยนนะครับ อันนี้ปรับได้แบบนี้นะครับ อ่ากดขยายได้แบบนี้นะครับ เผื่ออยากจะดูรูปให้มันใหญ่ๆนะครับ ปรับได้ แต่ Panel ของ Lightroom เนี่ยมันจะให้ลอยออกมาตรงไหนเรียงอะไรยังไงก็ได้เหมือนกับ Photoshop หรือ Illustrator ไม่ได้ฮะ ก็จะเรียงลักษณะที่เป็นระเบียบเรียบร้อยอย่างนี้เสมอนะครับ ซึ่งก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรดีเหมือนกัน มันมันไม่ต้องไปปรับอะไรเยอะ มันก็อยู่ของมันอย่างเงี้ยเหมือนเดิม เครื่องมือแรกที่เราจะต้องรู้จักนะฮะ ก็คือ Crop Overlay นะครับ เครื่องมือแรก Crop รูปนั่นแหละครับ นะครับ ปรับ Compose นะครับ เอียงซ้ายเอียงขวาอะไรว่าไป ถ้าเราเอาละใช้ได้ก็คลิกดันตรงนี้นะครับ มันก็จะกรอบรูปมาให้แบบนี้นะครับ ซึ่งถ้าเราไปแก้ไขอะไรก็แล้วแต่เนี่ย แล้วเราอยากจะกลับมาแก้ไข ก็คือกลับมาแก้ไขได้ทุกเมื่อนะครับ อันนี้เป็นข้อดีของ Lightroom เลยนะครับ Aspect นี่คือสัดส่วนภาพ เช่น สมมุติว่าเราอยากเป็นเป็นหนึ่งต่อหนึ่งก็หนึ่งต่อหนึ่งนะครับ สี่ต่อห้า อะไรว่าไป ห้าต่อเจ็ด นะครับ น่าจะไม่มีอะไร ถ้าคลิก reset ตรงนี้ก็คือเริ่มใหม่หมดเลยนะครับ คลิก reset ตรงนี้นะครับ อ่า โอเค อันนี้คือเรื่อง crop รูป น่าจะจบละ crop รูปนะครับ เครื่องมือที่สองที่ต้องรู้จักนะฮะ Spot Removal Spot Removal เนี่ย ใช้สำหรับลบสิวลบริ้วรอยจุดด่างดำอะไรก็แล้วแต่ที่เราไม่ต้องการในภาพนะครับ ยกตัวอย่างเช่นภาพนี้ เราลองมาลบ จุดดำๆตรงนี้ดูนะฮะ ก็ปรับผมปรับที่ตรงนี้ฮะ เอาเมาส์มาสไลด์ซ้ายขวาตรงนี้นะครับ ใหญ่เล็กว่าไป หรือจะหมุนที่วิวที่เมาส์ก็ได้ฮะ วิววิวของของเมาส์ก็คือปุ่ม กลมๆ ที่อยู่ตรงกลางเมาส์นะครับ อ่าลองคลิกดู สมมุติว่าเราคลิกไปปุ๊บมันไม่ไม่คลุมจุดทั้งหมดเราเรายืดทีหลังได้นิดนึง อ่า สมมติว่าเราประมาณนี้โอเคละ นะครับ อ่าเราคลิก done ดู นะถ้าเราโอเคแล้วก็เท่านี้เลย นะครับอ่า spot removal ใหม่ ปึ๊บ นะครับปรับตรงนี้ได้เลื่อนไปเลื่อนมาได้ อ่าทำอีกทำอีกสักจุดนึงก็ได้อ่าเอาตรงนี้ปึ๊บลองดูนะครับ อืม นะครับ ถ้าเราโอเคแล้วคลิก done ปึ๊บ อ่าคร่าวๆแล้วกันนะครับอันนี้ก็ยังไม่ค่อยเนียนต้องไปต้องไปปรับอีกนะครับเอาเป็น sample ตัวอย่างก่อนนะครับแล้วคลิก before and after ดูนะครับ นะครับอันนี้ before อันนี้ after ก็คือทำเสร็จแล้วออกมาเป็นแบบนี้นะครับซูมออกแบบนี้นะครับ จะกลับไปที่วิวเดิม ก็ กลับมาตรงนี้นะครับ โอเคต่อไปเครื่องมือที่สามชื่อเครื่องมือ Red Eye Correction เครื่องมือ Red Eye Correction เนี่ยก็คือใช้ลบตาแดงเวลาถ่ายรูปกลางคืนแล้วตาจะติดเป็นสีแดงๆพอดีผมไม่มีรูปตัวอย่างมานะฮะก็เลย ขอข้ามไปก็แล้วกันไปเครื่องมือ Graduated Filter นะครับ ก็คือเป็นเครื่องมือที่ใช้ปรับ ภาพแบบไล่โทนนะครับอ่ะลองดูตัวอย่างนี้ รูปนี้ เราอยากให้ท้องฟ้าสีมันเข้มขึ้นโดยที่ สีเขียวของต้นหญ้า กับต้นไม้เหมือนเดิมนะครับเราก็ลอง ไล่ดูเลยคลิกมาปุ๊บไล่มาแบบนี้นะครับ ทีนี้จะเห็นว่ามันยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเราแค่ไปเลือกพื้นที่การทำงานเฉยๆว่า อ่าเราตรงนี้นะ นะครับถ้าเราอยากจะปรับก็คือจะสังเกตว่าค่ามันเป็นศูนย์ทุกตัวเลย นะครับอันนี้เราอยากจะให้มันสดขึ้นเราก็ต้องไปปรับที่ saturation นะครับ saturation ก็จะสังเกตว่าท้องฟ้ามาละสดขึ้นละแล้วเราก็ปรับตำแหน่งไปว่าเราอยากจะให้มัน อยู่ตรงประมาณไหนนะครับประมาณไหนดีว่าไป นะครับ อาจจะย้อมโทนฟ้านิดนึงก็คือใส่ใส่ใส่สีเข้าไป แบบนี้นะครับ ลด saturation ตรงนี้ อ่ะเท่านี้ละกัน เจ็ดสิบ นะครับ แล้ว จัด compose อะไรให้เรียบร้อยนะครับ เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาอะไรก็ แต่จะปรับ ครับ พอมันโอเคได้แล้วก็คลิก done ไปนะครับ อืม เปลี่ยนใจละ ปรับท้องฟ้าละ เดี๋ยวปรับต้นหญ้าด้วยดีกว่า ปรับท้องฟ้า ท้องฟ้าย้อมโทนสีฟ้าไปละ ต้นหญ้าเดี๋ยวย้อมโทนเขียวแล้วกัน เอาให้มันเขียวเขียวเลย เลือกมาตรงนี้ปุ๊บ อ่า ก็จะเห็นว่า ยังไม่ไม่เกิดอะไรขึ้นอีกเช่นเดิม ก็คือเรายังไม่ได้ไปกำหนดค่าอะไรทุกอย่างเป็นศูนย์หมด เราก็มาเลื่อน สมมุติเราอยากใส่สีเขียวเข้าไป นะครับ เขียว เขียวเขียวเลย แล้วลองลองเลื่อนดู อ่า เขียวเขียว เขียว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  นะครับ ถ้าเราโอเคพอใจแล้วเราก็คลิก done ตรงนี้นะครับ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ล่ะ เรามาดู before and after กัน นะครับ คลิกตรงนี้ดู before and after นะครับ ก็จะเห็นว่าภาพ สีแป๊ดขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะครับ โอเค Gradiented Filter ก็มีเท่านี้นะครับ เครื่องมือต่อไปนะครับ ชื่อ Radial Filter Radial Filter เนี่ยจริงๆก็ถ้าเข้าใจ Gradiented Filter นี่ก็ Radial Filter ก็ลักษณะเดียวกันฮะแต่เพียงแต่ว่าเป็นรูปร่างเป็นวงกลมนะครับ โอ้เดี๋ยวขอปรับ นิดนึงมันขัดใจเอียง อ่ะ ดัน นะครับ พอมาที่เครื่องมือ เอ่อ Radial Filter นะครับ ก็คือจะปรับลักษณะได้สองแบบก็แค่วงกลมกับวงรีนะครับ ยกตัวอย่างเช่นผมอยากจะปรับสีในชามก๋วยเตี๋ยว นะชามของอาหารให้สีมันตรงกับความจริงขึ้นมาอีกหน่อยนึง เพราะว่า สีในชามตอนนี้มันเหลือง เหลืองจากไฟของร้านอาหารนะที่ว่าไฟเขาใช้ไฟทังสเตน อาหารมันก็เลยจะเหลืองไปด้วย ทีนี้เราปรับอ่าเราเลือกพื้นที่ตรงนี้ละ วงรีตรงนี้รอบชาม ทีนี้เราก็จะไปปรับ temp นะครับ ปรับ white balance ให้สีมัน หายเหลืองหน่อยนึงนะครับ อาจจะไปใส่ contrast เพิ่มอีกหน่อยให้สีมันสดขึ้นนิดนึง นะครับ ใส่ sharpness นิดนึงก็ได้อะลองดู มันจะได้เด่นขึ้นมาหน่อยนึง สมมุติว่าเราโอเคเท่านี้ละ นะครับ Radial Filter โอเคเท่านี้ละ คลิก done นะครับ แล้วลองเทียบ before and after ดู นะครับ ถ้ามองลักษณะนี้อาจจะเห็นไม่ค่อยชัด เทียบอย่างนี้น่าจะเห็นชัดขึ้นนะครับ จะเห็นว่าสี อาหารเนี่ยมันมันมันจะเปลี่ยนนะครับ เป็นเป็นในทิศทางที่เรียกว่าอะไรถูกต้อง เป็นสีที่สีสีของอาหารจริงๆมันเป็นแบบนี้นะครับ กลับมาที่ รูปปัจจุบันนะครับ เป็นแบบนี้ละ นะครับ เดี๋ยวขอยกตัวอย่าง white balance อีกตัวหนึ่งก็แล้วกันนะครับ ปรับ white balance เนี่ย อ่าอย่างรูปนี้ถ่ายมาถ่ายกลางคืนมาเหลืองเลย อาจจะปรับ white balance ลักษณะที่ว่า เฉพาะตัวคนนะครับแบบนี้ นะครับแล้วลองปรับดู เออเดี๋ยวลองไล่เทมดูก่อน ใช้วิธีนี้ครับเลื่อนหาเลยทีละนิดทีละนิดทีละนิด นะครับ ดูว่าตรงไหนที่มันพอจะใช้ได้ นะครับ อ่า น่าจะพอใช้ได้ละ นะครับก็ดู น่าจะใช้ได้ แล้วอ่าถ้าเราโอเคแล้วเราคลิก done ไปแล้วลองเทียบ before and after ดู นะครับ ก็พบว่าดีขึ้นฮะเหลืองน้อยหน่อย นะครับ โอเคอันนี้ยกตัวอย่างเรื่อง white balance โดยใช้ radial filter เลือกพื้นที่ในการทำงาน นะครับ ส่วนสุดท้ายนะครับ ในการเลือกพื้นที่ปรับเฉพาะส่วนก็คือ adjustment brush adjustment brush เนี่ยก็คือการเลือกพื้นที่เฉพาะส่วนเลย ตามใจตัวเองเลยทีนี้ยกตัวอย่างเช่นภาพนี้นะครับจะสังเกตเห็นว่า สีเนี่ยข้างหลัง background เนี่ยมันมันโอเคละ แต่ว่าไอ้ที่มืดเนี่ยก็คือผมกับลูกชายเนี่ย ดำปิดปีเลย นะครับก็คือมัน under exposure อยู่เราก็จะไปเลือกพื้นที่เฉพาะจุดโดยใช้เครื่องมือตัวนี้นะฮะ adjustment brush ก็คือระบายสีไปเลย ปรากฏว่าเอ๊ะทำไมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง นะครับ ก็คือเรายังไม่ได้ปรับค่าตรงนี้ทุกอย่างเป็นศูนย์หมดอลองลองปรับ exposure ดู ก็จะเห็นเห็นว่ามันสว่างขึ้นมาหน่อยทีเนี้ย เราจะไม่รู้หรอกว่าเราระบายไปถึงไหนแล้วจนกว่าเราจะเอาเมาส์ไปวาง แบบนี้ก็จะเห็นพื้นที่สีแดงก็คือส่วนที่เราระบายไปแล้วหรือเราจะคลิกที่ตรงนี้นะฮะให้มันโชว์ขึ้นมาเลยแบบนี้แล้วเราก็ระบายไป นะครับส่วนไหนที่เราอยากจะปรับสีนะครับระบายไป สมมุติว่าเรา โอเคละ ลักษณะนี้โอเคละ นะครับ เรามาปรับที่ exposure ดูอีกทีหนึ่ง อ๋อลืมเอานี้ออก ออกนะครับเราปรับ exposure ดู นะครับมันก็จะปรับเฉพาะส่วนที่เราระบายสีลงไปนะครับ เอา shadow ขึ้นอีกหน่อยดีกว่า อ่า โอเคนะครับ เอา saturation ลงนิดนึง สมมุติว่าผมโอเคละผมคลิกดันตรงนี้เลย นะครับ ก็คือ adjustment brush นะครับเลือกเฉพาะส่วนเลือกเฉพาะส่วนที่มันเป็นมืดๆอ่ามาเทียบ before and after ดูนะครับก็จะเห็นว่ามันดีขึ้นนะครับ เห็นหน้าเห็นตากันหน่อยนึงนะครับ มารูปที่ปัจจุบันทีนี้ หมดตรงนี้ละ มาที่ Basic นะครับแท็บ Basic แท็บ Basic เนี่ยก็คือจะปรับทั้งรูป ปรับทั้งรูปเลย ไม่เลือกส่วนใดส่วนหนึ่งคือปรับทั้งรูปนะครับ มาที่ Basic แล้วปุ๊บ สมมุติว่ารูปนี้เราจะปรับรูปนี้ทั้งรูปให้มันสว่างขึ้นมาอีกนิดนึง ให้ให้ให้ exposure มันดีขึ้น มามากกว่าเดิมอีกนิดนึง ก็คือดึงขึ้นมาแบบนี้นะครับ ลักษณะนี้ลองเลื่อนดูนะครับว่าเป็นยังไง ปรับขึ้นมาทั้งรูป อ่า แบบนี้ใส่ปรับอะไรว่าไปก็ลองดูปรับค่าทีละตัวลองดูว่ามันคืออะไรนะครับ ลองเล่นดูนะครับ จะสังเกตว่าเวลาเราใช้ Basic เนี่ยมันจะไม่มีให้คลิก Done นะครับ คือทำปรับตรงไหนเสร็จแล้วก็ก็เสร็จอะไม่ต้องมาคลิก Done อีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ไปเลยนะฮะลองปรับทั้งรูปดูอีกทีหนึ่งนะครับ สมมติรูปเนี้ยไอสีโอเคละ เราอยากจะปรับโทนสีอะไรก็ตามแต่เนี่ย แต่จะเป็นการปรับแบบปรับทั้งรูป ไม่เลือกไม่ไม่ได้ทำระบายสีหรือว่าไปทำ gradient filter อะไรนะครับ ปรับทั้งรูป เช่น exposure อย่างเงี้ย อยากให้มันมันขึ้นมาอีกหน่อยนึงนะครับ ปรับ contrast เยอะๆหน่อย clarity ปื๊ดอ่าสมมุตินะ สมมุติว่าเราปรับ basic ปรับค่า แล้วเราโอเคค่านี้ละ อยากให้มันเป็นแบบเนี้ยนะครับ เสร็จละ ทีนี้ต่อไปที่จะพูดก็คือว่า ความสามารถของ Lightroom เนี่ย มันเก่งตรงที่ว่ามันสามารถปรับแต่งรูปได้อย่างรวดเร็ว ยกตัวอย่างเช่นรูปนี้นะฮะ เราปรับแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว สมมุติว่าเราชอบเนี่ยชอบโทนสีแบบนี้เลย เราอยากจะใช้โทนสีเนี่ยกับรูปอื่นๆนะครับอลองกลับไปรูปแรกรูปแต่งงานนี่ เราสามารถคลิกปุ่มนี้ฮะ previous นะครับ previous อยู่ตรงนี้นะครับปึ๊บ ค่าที่เราใช้กับรูปเนี้ยนะครับ ที่เราตั้งใน basic ทั้งหมดเนี่ย พอมาเลือกรูปนี้เราคลิก previous ปุ๊บ มันจะค่ามันจะมาเลย ตรงนี้จะเหมือนกันเลยนะครับสองรูปนี้นะครับ ซึ่งลักษณะเนี้ยจะทำให้ทำงานเร็วขึ้นมาก ถ้าคุณใช้ Photoshop เนี่ยก็คือคุณก็ต้องไปนั่งนับหนึ่งใหม่ ทุกรูปที่คุณจะต้องแต่งภาพใช่ไหมฮะ แต่ Lightroom มี previous นะครับทำให้การทำงานเร็วขึ้นเยอะเลย อ่ะทีนี้สมมติว่าสมมติว่าเราแต่งภาพอะไรก็แล้วแต่เนี่ยทำไปละหลายรูปเหลือเกินแล้วทำไปร้อยภาพแล้ว ปรากฏว่าเราเกิดมาชอบใจสีภาพนี้ อยากจะใช้สีภาพนี้กับรูปอื่นๆด้วยนะครับ แต่ว่าจะใช้ previous ก็ไม่ได้ เพราะว่า previous เนี่ยก็คือจำแค่ค่าล่าสุด ใช่ไหมฮะจำแค่ค่าล่าสุด แล้วก็ไปใช้กับรูปถัดไป แต่ทีเนี้ยเราไปแต่งรูปนี้ละ ถ้าเราไปคลิก previous เนี่ย มันก็จะจำมันก็จะจำค่าสีของตัวเนี้ยที่ปรับอันเนี้ย อ่ะยกตัวอย่างนะครับ อันนี้ผมปรับ clarity กับ vibrance แล้วก็ saturation นะก็คือสีมันจะแปลนออกมานั่นแหละนะครับ ถ้ากด previous ปุ๊บ มันจะมาที่รูปนี้นะครับอ่ะเราขอ reset ก่อนนะครับ ถ้าปรับแต่งอะไรปุ๊บเราไม่ชอบใจอะไรกด reset ก็คือเริ่มใหม่นะครับ ทีเนี้ยกลับมาที่รูปนี้ โอ้โห ชอบสีซีดๆหนักๆแบบนี้ แต่เราปรับไปแล้วร้อยรูปใช้ previous ไม่ได้ เราต้องมาคลิกที่ copy ครับ คลิก copy เนี่ยก็คือมันจะจำค่าตรงนี้นะครับ คลิก copy ปุ๊บ มันจะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้ เดี๋ยวลองไปแกะดูที่หลังว่ามันคืออะไรนะฮะ ก็คลิก copy ก่อน เสร็จแล้วเราเอามาใช้กับรูปอื่นๆ ได้อีก เช่นอ่ะเราอยากได้รูปนี้ paste อ่า paste เลยปุ๊บอ่าจะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ paste ปุ๊บได้ลักษณะแบบนี้นะครับ ซึ่งทำให้การทำงานมันรวดเร็วมากนะครับ อาจจะไปปรับค่าอะไรก็ตามแต่ที่หลังได้อีกนิดหน่อย แต่โทนภาพก็จะสังเกตว่าโทนสีภาพก็จะจะใกล้ๆกันนะฮะ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับขอปรับอีกสักรูปหนึ่งเราชอบสีสดๆแบบนี้ Copy มาปึ๊บโอเค มาที่รูปนี้ แล้วก็ Paste ปึ๊บ สีก็จะสดใสนะครับ ขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับ ส่วนสุดท้ายละ เราจะ Export รูปออกมาใช้งานละนะครับ ก็คือกลับไปที่ Library เหมือนเดิม เราจะเอารูปที่เราแต่งเนี่ยทั้งหมดเนี่ย เอามาใช้งานละ เราก็จะสามารถติ๊กเลือกเฉพาะรูปที่เราได้ปรับแต่งไปแล้วนะครับ คือกด Ctrl ค้างไว้แล้วก็เลือกติ๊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 กแบบนี้นะครับ รูปไหนไม่แต่งเราก็ไม่ไม่ไม่เลือกมานะครับ แล้วเราก็ไปที่ export export อยู่ตรงนี้ฮะ นี้เราอยู่แท็บ library อยู่นะครับ อย่าเพิ่งหลง เมื่อกี้เราอยู่ develop นี้เรามาแท็บ library แล้วนะครับ แล้วก็มาคลิก export ตรงนี้นะครับ พอคลิก export เนี่ยหน้าตาขึ้นมาแบบนี้ โปรแกรมก็จะถามว่าจะ export เนี่ยก็คือจะเซฟรูปนั่นแหละไว้ที่ไหนนะครับ มันจะใช้คำ export ส่วนมากก็ hard drive เนี่ยแหละครับ คือคอมพิวเตอร์เราเองนะครับ ก็ไปตั้งเอาว่าเราอยากให้มันไปโผล่ที่ตรงไหนนี่ผมตั้งมาแล้วก็คืออยู่ที่ desktop นะครับโฟลเดอร์ชื่อ OK นะครับ เป็นตัวอย่างให้ดูเฉยๆ นี่ก็ลองไปแกะดูนะว่าคืออะไร file name อะไร ที่ต้องมองนิดนึงคือ quality เนี่ย พยายามเป็นให้มันเป็น หนึ่งร้อย ไว้นะครับ จะได้สวยหน่อยนะครับ แล้วก็ image sizing เนี่ยคือปรับขนาดรูปนะครับ ของผมอาจจะพยายามติ๊ก Don't Enlarge ไว้ตลอด เพราะบางทีรูปออกมาเนี่ย อย่างในกรณีนี้เนี่ยรูปเซฟมาจากในอินเทอร์เน็ต มันก็เล็กบ้างใหญ่บ้างนะครับ ไม่เท่ากัน แล้วก็คลิก Don't Enlarge ไว้ก็คือไม่ให้รูปมันขยายใหญ่ไปกว่านี้นะครับ แต่ถ้ารูปต้นฉบับมันใหญ่มาก มันจะย่อเหลือเท่านี้ไม่เกินนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเราเอาไปโพสใน Facebook หรือเว็บไซต์อะไรพวกนี้ เราก็ติ๊ก Sharpen for Screen ไว้นิดนึง ผมใช้ Standard นะครับ เดี๋ยวลองไปเปรียบเทียบดูว่ามันคืออะไรนะฮะ อ่า ส่วนตรงนี้ post processing เนี่ย ก็คือพอ process ไปแล้ว ก็คือ export ออกมานะครับ หลังว่าหลังจาก process ไปแล้วเนี่ยจะทำอะไร ถ้า do nothing นี่คือก็ไม่ทำอะไรนะครับ หรือจะไปเปิดให้ดูว่าอยู่โฟลเดอร์ไหน หรือว่าจะไปทำต่อใน Photoshop ก็ว่าไป เรา do nothing แล้ว export เลยนะครับ จะเห็นว่าตรงเนี้ยมันจะทำงานกำลัง export อยู่นะครับ ถ้ารูปมันเยอะมากๆนะครับ หลายๆ รูปเนี่ย ก็ไปหาน้ำเข้าห้องน้ำอะไรรอก่อนก็ได้นะครับ แต่พอดีตรงนี้มีนิดเดียวนะครับ มีแค่ไม่กี่รูปก็แป๊บเดียวครับอ่ะรอก่อนอ่าโอเค task complete ละ เสร็จละนะครับพอเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยมันจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับ ปิดโปรแกรมได้เลยนะครับ ข้อดีของ Lightroom อย่างหนึ่งก็คือเมื่อเมื่อคุณปิดโปรแกรมไปแล้วเนี่ย กลับไปเปิดใหม่ มันก็ยังค้างค่าเดิมอยู่นะครับ ซึ่งช่วยให้สะดวกในการทำงาน เวลาทำงานค้างไว้แล้วจะมาทำต่อเนี่ย เปิดมาปุ๊บหน้าตาขึ้นมาเป็นเหมือนเดิมเลยนะครับ แล้วเราก็จะกลับไปแก้ไขอะไรก็แล้วแต่ที่เรารู้สึกอยากจะแก้ได้อีกนะครับ กลับมาที่ Develop นะครับอ่าอาจจะมาปรับขอบรูปใหม่อีกทีหนึ่งอ่าอะไรอย่างนี้ แล้วก็เลือกเฉพาะแค่รูปนี้เรา export แค่รูปเดียวก็ได้นะครับ ลักษณะแบบนี้ export แค่รูปเดียวนะครับปิดโปรแกรมไป ทีนี้รูปที่ได้ผมเอามาไว้ตรงนี้ แอล อาร์ export นะครับ โฟลเดอร์ชื่อ OK อยู่ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็จะได้รูปเรียบร้อยนะครับ ก็เป็นอันเสร็จ การใช้โปรแกรม Lightroom แบบเบื้องต้นนะครับ โอเคครับ ไว้ว่ากันคลิปหน้า สวัสดีครับ